正義はなんだダイナ、本当の愛はなんだ ultraman dyna。地球が泣いてる、空が怯えてる、夢を誰かが奪う。何のために、誰のために、あの力はあるのだろう。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม7 Review Toy นะครับ จากที่หายกันไปนานแสนนานนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของแรนะครับ ซึ่งหายากมากมายเลยนะครับ มันก็คือ นี่ครับ DX Refresher หรือที่แปลงร่างของ Ultraman Dyna นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากร้าน MR Toy นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เขาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้มา เพราะว่ามันหายากแล้วราคาที่ผมได้มานะครับ โอ้โห คุ้มจริงๆ 350 บาทนะครับ คุ้มมากแล้ว ลูกเล่นอะไรก็สภาพก็โอเคนะครับ มีรอยถลอกนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ แทบจะดูไม่ออกเลยว่ามีรอยถลอกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ผลิตปีกับหัว ผลิตปีนี่ครับ บันได 1977 โอ้ปีผมเกิดพอดีเลยนะฮะ 1977 นี่ 14 ปีแล้วนะครับ 15 ดีวะMade in Japan ด้วยนะครับ หายากนะครับ 350 บาทถูกมากๆ เราก็จะมาพูดถึงเนื้อหาของ ultraman dyna กันนะครับ ผู้ที่แปลงร่างเป็น ultraman dyna นะครับ ก็คืออาสึกะชิน สังกัดหน่วยพิทักษ์โลกซูเปอร์กัส ซีรีส์นี้นะครับ เป็นอุลตร้าแมนที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ 3 ร่างนะครับ ร่างหลักก็คือร่าง Flash Type ร่างที่มีความสมดุล ทางด้านพลังและความเร็วนะครับ เป็นร่างหลักของ ultraman dyna ด้วยนะครับร่างนี้ ร่างต่อไปก็ร่าง Miracle Type ร่างนี้ใช้พลังจิตในการต่อสู้นะครับ แล้วก็ การต่อสู้นี้ ก็โจมตีด้วยพลังความเร็วนะครับ ร่างต่อไปก็ร่าง Strong Type นะครับ ร่างนี้ใช้พละกำลัง ในการต่อสู้นะครับ โจมตีด้วยพลังมหาศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะการต่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเตะต่อยนะครับ ครับเนื้อหาของไดนาเอาคร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละครับเราก็มาเล่นกันเลยนะเดี๋ยวจะเสียเวลากันสักเปล่า เปิดสวิตช์นะฮะใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ มา ในซีรีส์อุลตร้าแมนเนี่ยนะครับ เวลาถ้าผมจะ acting ในคลิป acting เนี่ย มันต้องพูดว่าไดนาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าในภาษาไทยเนี่ยจะบอกแปลงร่างโอเค เราก็ พูดภาษาญี่ปุ่นแล้วกันนะ ไดนา ไฟมันก็จะออกเป็นสีเหลืองนะครับแต่ถ้าเรา มันตรงตัวล็อกตรงนี้มันก็เริ่มไม่ค่อยจะล็อกเท่าไหร่แล้วนะครับ มันเลยต้องปรับอะไรนิดหน่อยลอง บางดู จะเห็นได้ชัดนะครับว่า มันก็เป็นสีออก เหลืองๆเขียวๆนะครับลองภาษาไทยบ้างนะ แปลงร่าง โอเค เอา มีบ้างนะครับแบบยังไม่ได้กดเลย <laughs> มันก็ปิด ยากทีเดียวแหละโอเคล็อกแล้ว มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับหมายถึงว่าไอ้ตรงเอ็นตรงเนี้ยถ้าท่านเห็นนะมันจะไม่ค่อยล็อกไอ้ตรงนี้เพราะว่า มันอาจจะเก่าแล้วอะไรประมาณนี้นะหรือไม่ก็ต้องใช้นิ้วขยับให้มันล็อกกลับไปตัวนี้ นะครับมันก็จะเด้งออกอย่างนี้เนี่ย ต้องขยับ ดันนิดเดียวครับดันให้มันมาล็อกตรงนี้พอแล้วนะครับ การรีวิว ลูกเล่นของ ultraman dyna เนี่ยนะครับ มันก็มีแค่นี้แหละครับแค่กดแล้วก็เป็นเสียงตอนแปลงร่างนะครับ แล้วแต่ผมว่า มัน มีเอกลักษณ์ในตัวนะ ซีรีส์อุลตร้าแมนทุกอุลตร้าแมนเนี่ยจะมีที่แปลงร่างไม่เหมือนกัน ผมคิดว่า มันอาจจะเป็นเอกลักษณ์เพราะว่า ultraman dyna ก็เป็นที่แปลงร่างแบบนี้ ทีก้าก็เป็นแบบสปาร์คเลนกายาก็เป็นแบบ อะไรวะเอเพนเดอร์นะครับ เราก็มาดู ให้ดูก่อนจะจบการรีวิวนะครับ สวยทีเดียวนะฮะ นะครับ นี่จะมีออกมีรอยหน่อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับแค่นี้ วันนี้ก็ขอจบการรีวิว DX Refresher เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ウルトラの星が瞬く時、新しい光が現れる。